ค่ะเมื่อกี้พูดเกริ่นกันไปเรื่องของราคาน้ำมันนะคะวันนี้มีผลต่อราคาทองคำยังไงบ้างคะ
ก็ค่อนข้างมากทีเดียวเลยนะคะ ก็ราคาน้ำมันหลังจากที่มีการประชุมของสมาชิกสหภาพยุโรปประมาณ 27 ชาติสมาชิกด้วยกันนะคะ แล้วก็
ค่ะ
มีมติเห็นชอบที่จะระงับการนำเข้าจากอิหร่านนะคะ
อืมค่ะ
ก็เลยทำให้ อิหร่านเองก็ขู่จะปิดช่องแคบฮอร์มุสนะคะ ซึ่งเป็นเส้นทางขนส่งน้ำมัน
ค่ะ
ก็เลยทำให้ตัวราคาน้ำมันเองมีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเร็วนะคะ
ค่ะ
รวมทั้งราคาทองคำเองด้วยก็ปรับตัวขึ้นมาในทิศทางเดียวกัน ตอนนี้เองก็อยู่ที่ระดับประมาณ
ค่ะ
1,678 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็ถือว่าเป็นการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเร็วทีเดียวนะคะ ในเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ นะคะถ้าใน NYMEX เองเพิ่มขึ้นไปจนทะลุ100เนี่ยจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอีกครั้งไหมคะของราคาทองคำ
มีโอกาสค่ะ เพราะว่าตอนนี้เองตัวราคาทองคำเองอะนะคะ ถ้าสามารถผ่าน 1,680 เหรียญได้นะคะซึ่งถือว่าเป็น
ค่ะ
จุดเทคนิคด้วยเหมือนกันนะคะระดับต่อไปที่เรามีโอกาสได้เห็นเนี่ย
ค่ะ
ก็จะอยู่ที่ 1,700 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์จะอยู่ที่ประมาณ 1,695 เหรียญ
ค่ะ
US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็อันนี้เราก็ต้องดูในปัจจัยของทางเทคนิคเป็นตัวประกอบด้วยเหมือนกันค่ะ
นะคะนั่นคือส่วนของเรื่องน้ำมันนะคะวันนี้ยังมีปัจจัยอีกตัวหนึ่งคือเรื่องของอินเดียที่มีการปรับเพิ่มขึ้นภาษีอีกเป็น 2% ในการนำเข้าทองคำตัวนี้เป็นไงคะ
ค่ะ ค่ะ ในเรื่องของอินเดียเองที่ปรับลดเข้าปรับเพิ่มขึ้นการนำภาษีทองคำนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำให้เชื่อว่าน่าจะทำให้ปริมาณการนำเข้าทองคำส่งผลบ้าง ก็อาจจะทำให้
ค่ะ
demand หรือว่าความต้องการซื้อในทองคำของประเทศอินเดียเนี่ยมีการปรับตัวลดลง แต่ว่าถ้าเรามามองในกลุ่มที่เฉพาะประเทศอินเดียประเทศเดียวที่เป็นฝั่ง
อืม
demand ฝั่งซื้อกับฝั่งที่เป็นพวกกองทุนต่างๆ
ค่ะ
คือน้ำหนักอาจจะยังไม่มากนักนะคะ ก็คือมีผลแต่ว่าเชื่อว่าไม่น่าจะมากนัก เพราะว่าตลาดโดยรวมก็ยังในการที่ราคาปรับตัวขึ้นลงก็ยังส่งผลกับพวกกองทุนต่างๆมากกว่า แล้วก็อย่างจีนเองก็ถือว่าเป็นประเทศที่ใหญ่ที่ยังมี demand ความต้องการซื้ออย่างต่อเนื่องค่ะ
ค่ะ นะคะ อีกปัจจัยค่ะวันนี้ปัจจัยเยอะมากทีเดียวนะคะมีผลการประชุมรัฐมนตรีคลังยูโรโซนถ้าออกมาวันอังคารนี้และออกมาดีเรื่องของยูโรโซนดีขึ้นเนี่ยราคาในสองทองคำจะเป็นยังไงคะ
ค่ะ ในฝั่งของยูโรโซนเองนะคะ ก็ยังเป็นเรื่องที่ก็แนะนำให้นักลงทุนยังติดตามนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของ แล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของหนี้ของทางกรีซเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้น้ำหนักตัวที่มาแรงก็น่าจะเป็นในเรื่องของราคาน้ำมันที่ส่งผลรุนแรงมากนะคะ แต่ว่าฝั่งยูโรเองก็ต้องติดตามคือวันอังคาร
ค่ะ
แล้วก็อย่างวันพุธนี้นะคะ ก็จะมีในการประชุมของ
ค่ะ
FOMC เองของสหรัฐอเมริกา
อ่า
ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ต้องติดตามด้วยเหมือนกันในเรื่องของอาจจะมีมาตรการ
ค่ะ
QE 3 หรือเปล่า หรือว่าในแง่ของการคงอัตรานโยบายดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.25 ก็ยังเป็นปัจจัยที่ต้องติดตามค่ะ
ค่ะ นะคะสุดท้ายนี้ค่ะฝากกลยุทธ์ให้กับนักลงทุนหน่อยค่ะ
ค่ะก็แนะนำนักลงทุนนะคะให้ดูที่ระดับประมาณ 1,680 เหรียญว่าสามารถผ่านได้ไหมถ้าสามารถผ่านได้ก็ระดับต่อไปของราคาทองคำน่าจะได้เห็นอยู่ที่ใกล้ๆ 1,700 นะคะที่ระดับ
อืม
1,695 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แต่ก็
ค่ะ
ยังแนะนำว่าถ้าไม่ได้มีปัจจัยของราคาน้ำมันที่ปรับตัวขึ้นต่อเนื่องนะคะถ้าตัดตัวปัจจัยน้ำมันออกไปเนี่ยคือราคาทองคำเองระดับแถวนี้ให้อยากให้นักลงทุนเริ่มระมัดระวังเพราะอาจจะเกิดแรงขายที่รุนแรงด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่าเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นมา3อาทิตย์กว่าๆอย่างต่อเนื่องน่าจะต้องเห็นแรงขายทำกำไรสักรอบหนึ่งออกมาก่อนนะคะโดยที่แนวรับอยู่ที่
ค่ะ ค่ะ
1,650 แล้วก็ 1,620 แต่ว่านี้ก็ต้องดูข่าวของตัวน้ำมันอีกทีนึงว่าจะรุนแรงแค่ไหนค่ะ
ค่ะ นะคะแต่หากยังสามารถเก็บสะสมได้อยู่เนี่ยก็ยังสามารถเก็บเพื่อรอดูแนวต้านถัดไปได้ต่อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถ้าเป็นนักลงทุนระยะกลางระยะยาวหรือว่านักลงทุนกลุ่มที่ใจเย็นก็แนะนำให้ถือต่อได้นะคะเพราะว่าโดยที่เรามองว่าเร็วๆนี้น่าจะได้เห็นประมาณ 1,750 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
นะคะขอบคุณมากนะคะคุณฐิภา
ค่ะคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะทั้งหมดนี้ค่ะความ